เป็นไง
เนาะ
เครียดมากเลยเนี่ย
มันจะเครียดเรื่องอะไรวะ
มาเล่นลิเกนครสวรรค์เนี่ยเจอนักเลงก็แล้ว
เจอนักเลง
กูก็เข้าเซเว่นนี่แน่ เข้าเซเว่นเว้ยกูก็ซื้อของหยิบของมาวางใช่ป่ะ พนักงานถามกู
ว่า
พี่มีอะไรเปล่า กูบอกกูไม่มีอะไรหรอกกูมาซื้อของควาย เงียบ
แค่นี้
แค่เอาของวางถามพี่มีอะไรเปล่ามึงดูเขาถามกูดูด้วย
เอ้า อันนี้มุกสดหรือไงเนี่ย
มึง เรื่องจริง
เรื่องจริงมีอะไรเปล่าก็หมายถึงพี่มีอะไรอีกหรือเปล่า
อ้าวแล้วทำไมถามกูเงี้ย
เอามีอะไรอีกหรือเปล่าจะได้คิดทีเดียวไง
ใคร
นั่นน่ะ
กูไม่เข้าแล้วนครสวรรค์นะไม่มาแล้ว
แล้วไปเข้าที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวไปซื้อแถวบ้าน
แถวบ้านแถวบ้านมีเซเว่นเยอะป่ะ
เยอะมากเลย
มาแล้วครับ
เจ้าของเซเว่นชื่ออะไร
มังสุมา
กูเครียดหนักกว่ามึง พี่มีอะไรเปล่า
อยากมีเรื่องไง
ก็ล้อเล่นนั่นเนี่ยนั่งนี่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 
ไปเลยลงไปนั่งข้างล่างเลย อะไรกันเนี่ยมาช่วยมาจากไหน
มันอะไรเนี่ย
เวลาเรามาสมาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรขึ้นมามีเรื่องอะไรให้ทุกข์ร้อนใจแกสองคนไม่เคยช่วยอะไรได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
แล้วพระองค์มีเรื่องร้อนใจอะไรขึ้นมาเราพระเจ้าข้าบอกว่าท่านคนมาของท่านจะช่วยกันแก้ไขแล้ว
ขออีกรอบได้ไหม
ไม่ได้เป็นภาษาวันเว
เหรอ มีอะไรอ่ะบอกมาสิ
แต่งหน้าก็มักง่ายมึงมาร้องเพลงหรือไง
ก็ผมแต่งหลายรอบผมก็เบื่อเหมือนกันนะ
อย่าเถียง ช่วยได้แน่นะ
ลองเล่ามาที่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
ก็วันนี้เรามาสุมาเนี่ยไปเดินเล่นในสวน ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง สวยถูกใจเรามังสุมา แล้วมังสุมาเนี่ยก็เลยเข้าไปทักทายไปพูดคุยด้วย แต่พอผู้หญิงคนนั้น รู้ว่าเราชื่อว่ามังสุมา อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งหนีไปเลย มังชาย
วิ่งหนี
แล้วมังสุมาก็เลยแปลกใจด้วยความแปลกใจเลยรีบวิ่งตามผู้หญิงคนนั้นไปแต่พอใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้ว ก็มีผู้ชายแก่คนหนึ่งมาขวางหน้าเราเอาไว้
อ๋อ
ผู้ชายแก่คนนั้นไม่รู้ไปโกรธใครมาเอาแต่ด่าด่าด่าเรามังสุมา เรามังสุมาทนไม่ได้ เลยตบหน้าเขาไปสองครั้ง
อ้าว
แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยคงจะเจ็บเลยกระโดดจะเอาไม้มาตีเรามังสุมา
แล้วค่ะ
แต่บังเอิญว่าดาบที่มือเรามังสุมาไปเสียบอกผู้ชายแก่คนนั้น ตายเลยว่ามังช่วยมาจากไหน
อ้าวแล้วผู้ชายแก่คนนั้นคือใครพระเจ้าค่ะ
ผู้ชายแก่คนนั้น เขาคือ พ่อปู่มินทรา
เอาแล้วครับแล้ว
ปู่มินทาตายแล้ว
พรุ่งนี้หวยออกด้วยครับ
ใช่
นั่นไงภูมินทาตาย หวยออกอะไร
ตายก่อนหวยออกก็ถูกกันบานเชียว
อะไรอ่ะ
เอากะเอาสิ พอปู่อายุเท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หวยออกแล้ว
ปู่อายุอะไร
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ
ข้างบน
120ได้
120
120 3ตัวตรง
โอ้โห ปู่อายุยืนเนี่ยปู่
โอ้อายุยืน
120เลย
120
120
จะพูดอะไรเนี่ย
เรื่องหวย ตีหวยเลยปู่
ยังไม่ทันอะไรเลยไปหวยแล้ว
ทำไมอ่ะ
200 คูณ 200ทั้ง
แม่ จะเล่นอีกเหรอ ไม่เอาไม่เอาอย่าไปเล่น
เนี่ยเห็นไหม ยังไม่ทันไรเลยนอกเรื่องอีกแล้วแล้วจะช่วยเราได้หรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วยังไงต่อเรื่องมันเป็นไปยังไงต่อพระเจ้าค่ะ
ก็พอพ่อผมอินทาตายแล้วผู้หญิงคนนั้น โกรธละมังสุมาเป็นฟืนเป็นไฟเลย สาปแช่งละมังสุมาอีกด้วย และแกดูหรือเปล่านะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครล่ะพี่ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นคือทิราวัน
อ้าว
ทิราวัน
เป็นเรื่อง
ทิราวัลย์จะไม่รักเรามังสุมา
โอ้โห เจ๊งเจ๊ง
ทิราวัลย์จะไม่รักเรา
อย่าร้องไห้
มังสุมาก็เสียใจ
โอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าร้องไห้ค่อยๆคิดค่อยๆโอ้
ตัวอะไรมันร้อง
กูหายอยู่เนี่ยใจเย็นอย่าร้องไห้ น่าสงสารจริง
นี่กินนกหวีดเข้าไป
สะอื้นน่ะ โอ้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
อะไรของมึงเนี่ย
เป็นห่วงไง
มึงไปยืนทำไม ไม่ต้องมายุ่งเลย
ผิดอะไรวะ
ฟังเลยนะ มังฉลายมังช่วย นับตั้งแต่วันนี้ไป ถ้าหากว่าเรามังสุมา ไม่ได้เห็นหน้าที่ราวัน เรามังสุมาจะไม่ออกว่าขานการเมืองอีกต่อไป และแกสองตัวอย่ามาให้ข้าพเจ้าเห็นหน้าอีก
โอ้ มีอยู่คนหนึ่งช่วยได้เว้ย
ใครวะไอ้นางช่อไปหาไอ้ช่อ